สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ตสี่ดังกับไฮไลท์การแข่งขัน Smartheart and Meo Champion Cup ครั้งที่ หนึ่ง การแข่งขันลุยไถครั้งแรกในประเทศไทยนะครับผม ตอนนี้เข้าสู่จุดโค้งสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดของการแข่งขันลุยไถ จากที่ Smartheart นะครับผมแพ้รวดมา ห้า กระดานกอล์ฟกมลเราเก็บจากทีม Meo เก็บรวดเลย จากตอนแรกครับผม แม็ก กับทีมลูกทีมอีกห้าคนจะมีหกคนต่อกรกับกมลกับ การที่เป็นหัวหน้าทีมอีกแค่ สองคนนะครับผมแต่กอล์ฟกมลเก็บรวดไปเลยห้าคน นะครับผม เหลือแค่หัวหน้าใหญ่หัวหน้าทีมก็คือแม็กจะต้องโผล่ออกมาละนะครับผมซึ่งก็คือเป็นกระดานนี้เลยนะครับผม แม็กวิทลิสนะครับผม ก็เป็นเรียกว่าน้องนักศึกษาที่เพิ่งเข้าสู่รั้วมหาลัยเนี่ย แค่ภายในปีนี้น่าจะเป็นปีแรกครับผมนะฮะน่าจะอยู่เทอมสองอยู่นะครับผมก่อนหน้านี้ก็ เรียกว่าอินกับหมากล้อมมากนะครับผม ได้ข่าวว่า ซื้อ นะให้ทางแอดต่อที่ทำเว็บอยู่เนี่ยนะครับผมช่วยจัดสเปคคอมพิวเตอร์ ในการที่จะมา run เอ ไอ นะครับผมเพื่อจะเรียนรู้จาก เอ ไอ เนี่ยโอ้โหเรียกว่าแบบจัดเต็มมากนะครับแล้วก็ก่อนแข่งเนี่ยก็ลงทุนลงแรงอะไรเยอะแยะเต็มที่ไปหมดเลยเรียกว่าทุ่มเททุ่มทุนสร้างมากเลยนะครับผมในการแข่งขันครั้งนี้ นะ แล้วก็นะตามตำแหน่งเขาเองแม็กวิชลิสนะครับผมก็เป็นหกดั้งคนที่สองของประเทศไทยนะครับผมก็คนแรกก็เป็นลิสหกดั้งนะครับซึ่งก็แข่งแพ้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในช่วงต้นๆนะครับผม ซึ่งแน่นอนช่วงนี้ก็เป็นเรียกว่าในยุคนี้เองก็เป็นยุคของแม็กกับการสองคนนี้เจอกันบ่อยประจำตลอดเวลานะครับผม ก่อนที่ไปเจอการทีนี้เราก็มาดูกันก่อนเลยครับผมว่าแล้วกับกมลเนี่ยนะครับผม แม็กวิลลิสสามารถเอาชนะกมลแล้วก็ป้องกันตำแหน่งที่ตัวเองจะหลุดออกไปแล้วก็ ไปเจอกับการได้ในกระดานต่อไปหรือเปล่านะผมมาชมกันเลยครับ กระดานนี้วิลลิสถือหมากสีดำนะครับผมส่วนกมลถือหมากสีขาวนะฮะเปิดเกมมาเนี่ยค่อนข้างจะเรียกว่าไม่ได้มีอะไรน่าสนใจจบจนกระทั่งบริเวณแถวนี้ นะครับผมแถวเนี้ย นะฮะดำเองเนี่ยนะผมภายใต้การโจมตีรุนแรง จากห้าเม็ดนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่า ห้าเม็ดนี้ของสีขาวก็บอกโหจะเป็นจะตายกันมากๆเลยนะผมแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็ตายครับผมสุดท้ายมันก็ตาย แต่ถึงแม้ว่ามันจะตายเนี่ยนะลองสังเกตนะถึงแม้มันจะตายเนี่ยกราฟเนี่ยนะที่ เอ ไอ ให้นะผมก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้มีความยังไงยังไม่ได้ขาวยังไม่ได้จะเสียเปรียบเลยจะขนาดนั้นเลยนะผมซึ่งเนี้ยดูอ่ะโอ้ยตายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็คือตายก้อนนี้ทั้งก้อนถือว่าเหมือนจะใหญ่มากนะแต่ ก็ยังไม่ได้ถือว่าจะใหญ่สักเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้ถือว่าใหญ่สักเท่าไหร่นะซึ่งอันนี้ก็คืออาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ เรียกว่าสำหรับคนที่ดูหมากล้อมเอ้ยไม่ใช่กิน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 แล้วชนะไม่ไอไอเนี่ยกินตั้งเยอะแยะไม่ได้ชนะ ซึ่งหลังจากที่เกมก็ดำเนินต่อไปนะผมก็ดำเนินนะฮะบริเวณด้านล่างเนี่ยโอเคก็ดูเหมือนน่าจะเป็นของสีดำแล้วนะผมนะฮะแต่บริเวณส่วนอื่นในกระดานเองสีดำก็หาไม่มีอยู่เลยนะเพราะจริงๆถามว่าเล่นต่อกันได้ไหมก็เล่นต่อกันได้นะไซส์เดี๋ยวดู percentage ก็ยังขาวเองก็ยังคงดีอยู่นะผมก็ยังสลับไปสลับมานะในรายละเอียดเราก็คงจะไม่ได้อธิบายอะไรมากมายนะก็เนี่ยก็สู้กันไปสู้มาก็ไม่ได้ต่างคนก็ต่างสร้างบ้านกันไปนะฮะสร้างบ้านกันไปก็ไม่ได้เนี่ยก็ทลายก็เป็นเชฟปกติในการทะลวงบ้านกันไปนะผมจนกระทั่งนะผมแถวนี้เป็นจุดหนึ่งที่ ที่กราฟเหวี่ยงลง รุนแรงนิดหน่อยดูยังไงเนี่ย ตึงหนึ่ง ตอนนี้สี ดำ อ๋อสีดำเขาบอกว่าให้ อืมเขามองว่าสีดำเนี่ยไอ้สองสามเม็ดเนี้ยไม่น่าจะต้องทำอะไรครับผมทิ้งมันไว้อย่างนี้ก่อนนะ เอ ไอ บอกว่าให้คุณมาตีเม็ดเม็ดคือมาทำลายพื้นที่บ้านหลังนี้ก่อนบริเวณตรงนี้อย่าเพิ่งไปทำยุ่งอะไรกับอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับมัน จริงๆเนี่ยเม็ดนี้กับเม็ดนี้แลกกันสองเม็ดนี้ครับผมก็ไม่ใช่ว่าดำจะเอ่อขาวจะเอ้ดำจะดีสักเท่าไหร่นะสองเม็ดนี้แลกกันเพราะสองเม็ดนี้แลกกันกลายเป็นว่าวันหลังในอนาคตเนี่ยได้กดเม็ดนี้มันไม่มีเม็ดกดแล้วไงกดแล้วเบียดอย่างเงี้ยไม่งั้นอัตลิลงมาแล้วจับกินได้กลายเป็นอย่างเงี้ยมันมีมีสองเม็ดเนี้ย มีขาวเม็ดเนี้ยมันไปช่วยบริเวณนี้ของสีขาวงั้นสองเม็ดนี้แลกกันถ้า มัน ดำเองบริเวณนี้ทั้งหมดไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเนี่ยดำจะใช้ประโยชน์จากด้านนอกไม่ได้เลยนะผมเพราะอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ เอ ไอ มองนะฮะแล้วก็เหวี่ยงตรงนี้อีกหน่อยนึงนะครับผมนะฮะ ตรงไหนอีกหน่อยนึง แถวนี้อ่ะ แถวนี้นิดนึงก็จริงๆเหวี่ยงคู่นี้จริงๆอ่ะดูจากกราฟเองก็เรียกว่าไม่ขาดนะไม่เนี่ยเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานี่ลงไปก็ขึ้นมาใหม่แล้วจนสุดท้ายในจังหวะนี้โอ้ไคลแม็กซ์ตรงนี้นะน่าสนใจมากเดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าตรงเกิดอะไรขึ้นทั้งนี้คือเม็ดเดียวเลยนะเม็ดเดียวเลยเดี๋ยวเราดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่า อ่าตรงนี้ก็ขลุกคลิกหน้าประตูนะตัดกันไปตัดกันมาตุ๊ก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 ก็ นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรรุนแบบน่าสนใจสักเท่าไหร่นะเพราะก็ดำเองก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองบริเวณกลุ่มนี้รอดนะแล้วสุดท้ายก็คือรอดไปได้นะครับผม สุดท้ายก็คือรอดไปได้เองอ่าขาวเองก็รอดนะฮะดำก็รอดนะผมซึ่ง จบตรงนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าขาวยังดีอยู่นะที่ดูถึงตอนนี้เนี่ยยังมองว่าขาวดีอยู่เลยนะครับผมไม่รู้ดูกันยังไงนะขาวดีอยู่นะเนี่ย นะนี่ขาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซ้ำแต่สำหรับกับมนุษย์เองเนี่ยสำหรับกับคนเล่นเองเนี่ยสำหรับแม้แต่เป็นผมเองเนี่ยดูเนี่ยผมก็ไม่รู้สึกว่าขาวดีขนาดนั้นนะเพราะว่าตอนนี้นับแต้มขาวเองเนี่ยขาวเองเนี่ยแม้ว่าโอเคก็อะไรเนี้ยใช่สี่เมตรนี้ใช่นะครับผมก็มาถึงตรงนี้นะก็นะฮะ แล้วก็ตรงนี้หน่อยนึงตรงมาถึงตรงนี้ตรงนี้อีกหน่อยนึงเนี่ยคือมันก็ยังดูว่าเหมือนกับบ้านยังเล็กกว่าสีดำอยู่เลยแต่ก็นั่นแหละขึ้นอยู่กับการโจมตีบริเวณกลุ่มนี้นะกลุ่มโจมตีโจมตีดำกลุ่มนี้แล้วแล้วจะเกิดเป็นพื้นที่อะไรของสีขาวขึ้นมาบริเวณนี้หรือเปล่านะครับนะ ตรงนี้เนี่ยก็ขาวก็โจมตีไปนะครับผมดำก็ ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่กราฟค่อยกระดิกขึ้น เอ ไอ บอกว่าให้ต่อลงนะผม ตรงนี้ เอ ไอ บอกให้ต่อลงแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยตรงนี้นะฮะให้ต่อให้ต่อที่ เก้าสิบสาม แต่ว่าในในเกมจริงไปเชื่อมที่ แปดสิบหกจุดสี่ แปดจุดห้า เนี่ยนะครับผมก็มีรายละเอียดแตกต่างนิดหน่อยนะครับผมต่อลงก็ผมว่าต่อลงซับซ้อนอ่ะมันจะมีความซับซ้อนมากซึ่งผมว่าในฐานะที่เป็นกอล์ฟสีขาวเนี่ยกอล์ฟเนี่ยเวลาคนที่ชอบเล่น end game อะครับผมมักไม่อยากเจออะไรซับซ้อนมากนะเพราะถ้าเกิดเดินเนี่ยโดนตัดโดนแทรกอะไรยิ่งอึดอัดนะฮะแต่ว่าแน่นอนในความซับซ้อนก็มีทิ่มกลับแล้วก็ตัดกลับอะไรยิ่งเหมือนกันก็ก็อันนั้นก็เลยเป็นสิ่งที่ เอ ไอ อาจจะคำนวณเวลาให้ต่อลงได้ครับผมนิดนึงแต่ถึงยังไงไม่ว่าจะในเกมจริงเป็นงี้คือสถานการณ์ของสีขาวก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับผมดีกว่าอยู่ดี นะเอเนี่ยก็ยังเนี่ยก็ยังดีกว่าอยู่ดีนะครับเนี่ยก็ยัง ขาวก็ยังแปดสิบห้าอยู่นะครับผมสิบสาม สิบห้านะครับผมนะฮะจนกระทั่งนะครับจนกระทั่งเนี่ย จนกระทั่ง เม็ดนี้แหละครับผมที่ ที่ขาวมีปัญหา เนี่ยลดลงมาเหลือเจ็ดสิบหกละ นะครับแล้วพอเนี่ยค่อยๆค่อยๆเรียกว่ากราฟของสี ดำเนี่ยค่อยๆดันกลับมาเทนนิสเทนนิสละจากตอนแรกดีดไปที่เก้าสิบนะครับผมเนี่ย นะค่อยๆดีดไปที่เก้าสิบตรงนี้ยังไงอ๋อตอนนี้ทิ้งไว้เนี่ยครับผม เนี่ยแล้วตอนนี้ตาสีขาวเขาเองจังหวะนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้กินเอ้ยให้เชื่อม เชื่อมเป็นนี้นี่ใหญ่มากเลยนะ คือเม็ดเนี้ยปล่อยให้ดำกินได้เนี่ยนะผมโหมันมันแต้มมันใหญ่มากอะ เดี๋ยวนะสมมติเกิดผมเชื่อมแล้วทำไงเนี่ย เชื่อมแล้วดำสมมติถ้าเกิดว่าจะกินจะสู้กันล่ะ ไม่กลัวตายล่ะเนี่ยอย่างเงี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดผมเป็นเขาเรียกดีในฐานะที่เป็นมนุษย์กับ เอ ไอ เนี่ยนะไอ้อย่างเงี้ย เอ ไอ มันมันคำนวณขาดแล้วว่า มันไม่ตายไอ้คือไอ้เม็ดเนี้ยมันต้องตายคือข้างในเนี่ย ข้างในก้อนนี้ของสีขาวเนี่ยไม่ตายนี่คือสิ่งที่ เอ ไอ คำนวณไปแล้วแต่สำหรับเราเนี่ยต้องมานั่งดูเลยนะโอ้ยแบบให้มันนั่งขึ้นปั๊บ เอาแล้วทะแยงเอาแล้วไงระเบียดปั๊บระเบียดปุ๊บ ก็ต้องตัดสินะตัดปั๊บเอาแล้วเชื่อม เอาแล้วไงต่อ แล้วไงแล้วแล้วแล้วลมลมจะพอเหรอเนี่ยอัตลิอ่ะเชื่อม แล้วเชื่อม อ๋ออ๋อตรงนี้มีอัตลิเพราะงั้นตรงนี้อัตลิไม่ได้ไม่งั้นตรงนี้ตรงนี้อัตลิปั๊บจบนะฮะเพราะงั้นตรงนี้ไม่ได้นะอ่ะงั้นไม่อัตลิแล้วทำไงเนี่ย อ๋อไม่งั้นก็เป็นนี้ก็เชื่อมเซนเต้นะ เพราะงั้นตรงนี้สามเป็นนี้ก็เลยหนีไม่ได้นะผมเพราะเป็นนี้เชื่อมเซนเต้เชื่อมเซนเต้หมายความครับเชื่อมเซนเต้หมายถึงถ้าเกิดขาวเดินเสร็จปุ๊บบริเวณนี้ต้องเชื่อมนะไม่งั้นโดนอัตลิเป็นนี้เพราะสามเป็นนี้หนีไม่ได้ถ้าสามเป็นนี้หนีไม่ได้ในตอนนี้จริงงั้นก็เป็นไปได้ว่าขาวก็ต้องเชื่อมตรงนี้นะครับผมจุดเมื่อกี้นะฮะเมื่อกี้เรากลับไปนี่นะเพราะงั้นต้องจังหวะนี้เองขาวคุณต้องเชื่อมถ้าขาวเชื่อมขาวก็ยังดีอยู่นะครับผมในเกมจริงเนี่ยขาวไม่ได้เชื่อมขาวไปทิ้งเอาไว้ซึ่งก็ ก็ก็ก็เลยเปิดโอกาสให้ดำแล้วกันเพราะว่าตอนนี้จริงๆอ่ะเกม เอ ไอ อ่ะให้มองว่าขาวเนี่ยครับดีมาตลอดเลยนะตั้งแต่ครึ่งหลังเนี่ยโอ้เมื่อกี้ขาวดีมาตลอดเลยอย่าลืมนะแม้ว่ากลุ่มที่จะตายนะจะขาวดีมาตลอดทั้งเกมเลยนะแล้วเมนี้ก็เบียดใช่ไหมฮะก็ปิดลงนะก็ต่อลงนะดำก็พยายามทำให้ตัวเองรอดนะครับผมคือสไตล์สังเกตนะสองคนเนี่ยเดินแบบรีบทำให้ตัวเองรอดรีบทำให้ตัวเองรอดตลอดเวลาเลยเนี่ยก็รีบทำให้ตัวเองรอดเพราะคนที่ชอบเป็นเกมมักไม่อยากเจอความซับซ้อนมันนับแต้มยากนะครับผมนับแต้มยากนะครับผมนะแล้วนี่ก็ตาขาวเองขาวก็จังหวะเนี้ย เอ ไอ มองว่า เอ ไอ อ่ะก็ออกก็กดต่อนะนี่ก็เดินตาม เอ ไอ เลยครับผมเดินคิดดูขนาดเม็ดนี้ต้องเชื่อมเขายังไม่เอาเลยต้องกดเม็ดนี้ใหญ่นะครับผมและดำก็จับกิน ถึงตอนนี้ขาวก็ยังดีกว่าอยู่ดีแม้ว่าโอ้การกินเม็ดนี้จะใหญ่นะครับผมและ เอ ไอ ก็มองว่าให้เดิน อ่าเม็ดนี้ เอ ไอ บอกให้ขยับมานิดนึงอ่ะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังใกล้ๆกันอยู่อ่ะเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเอ็ดกับหกสิบเก้าใกล้ๆกันนะอ่ะเอาเป็นว่า เม็ดที่ขาวเดินก็ใกล้ๆกันนะครับผม แล้วก็ทิ่มมาตรงนี้แล้วก็ตัวตรงนี้เบียดตรงมานะครับเบียดตรงมาตรงนี้เบียดเนี่ยฮะโอเค เม็ดนี้จริงๆแล้วตาสีขาวเองนะครับผม ขาวแค่เบียดธรรมดาเนี่ยผมจริงๆกระดานนี้ดำก็อึดอัดมากแล้ว นะครับผม คือถ้าเบียดมาเนี่ยนะฮะถ้าเขาปิดเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ อ๋อ ก็คล้ายๆของจริงอยู่ดีแต่สิ่งที่มันแตกต่างคือแล้วจะไปแทรกให้เขากินทำไมนะฮะลองดูในเกมจริงนะครับผม เกมจริงเนี่ยไปอยู่ๆก็ไปแทรกเขากินเฉยเลยแล้วเขาก็ตะลิปั๊บแล้วก่อนตะลิก็ยืดออกเหมือนกันอ่ะปิดปุ๊บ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 นะครับผมแล้วก็ปล่อยเขากินนี่อยู่ๆก็ถูกกินเม็ดเดียวเฉยเลยทั้งนั้นที่ประเด็นคือ ถ้าไม่แทรกตรงนี้ลมหายใจตรงนี้ก็ไม่ถูกปิด ตรงนี้ลมหายใจก็ยังพอมีอยู่ไม่ได้โดนตะลิและตะลิแบบรัวๆรัวๆนะแล้ววันหลังเกิดอยากเล่นนะไม่ใช่ว่าไปแทรกเขากินแต่จะทิ่มจากด้านนี้เข้าไปต่างหากตรงนี้เหมือนเขาเรียก ขาดทุนไปประมาณสองแต้มไม่พอไปโยนให้เขากินไม่พอแล้วก็ยังสร้างปัญหาให้ตัวเองตรงนี้ขาวว่าผมมีเขาเริ่มเดินไม่รู้อ่านใหม่ไม่รู้ออกมานะเนี่ยตรงนี้ปั๊บเนี่ย นะ นะแต่ถึงยังไงเนี่ยครับผมขาวก็ยังดีกว่าอยู่ดีขาวเชื่อมปั๊บเนี่ยก็ยังเนี่ยยังขาวก็ยังดีกว่าอยู่ดีแม้ว่ากราฟจะกลับมาห้าสิบ ห้าสิบอยู่แล้วเนี่ยผมแถวเนี้ยสิ่งคือสิ่งที่ขาวเดินพลาดได้อย่างเรียกว่า ได้อย่างรุนแรงนะผมนะซึ่งตอนนี้โอเคดำก็กลับมานะผมมาเดินจากด้านล่างไม่มีทางเลือกละเดินจากด้านล่างอันนี้ก็ต้องปิดนะครับผมมาปิดไปนะฮะและดูเหมือนว่าขาวเองก็ไอ้ดำเองก็ ไม่แน่ใจว่าอ่านอ่านแต้มขาดแล้วหรืออย่างไรนะครับผมนะฮะก็เลยประมาณว่าทิ้งสามเป็นนี้เลยซึ่งตอนที่คอมเมนต์ในในสถานที่จริงผมยังพูดเลยโอ้โหทิ้งสามเป็นนี้เลยใจการแบบโอ้โหใจสปอร์ตมากเพราะสามเป็นนี้ถามว่าใหญ่ไหมใหญ่มากนะพื้นที่มันใหญ่มากอ่ะ แต่ แต่ก็จริงๆพื้นที่ของสีขาวก็พอนะ endgame เม็ดต่อไปเนี่ยฮะอันอันนี้เป็น endgame ที่ เอ ไอ บอกว่าผิดนะครับผม เอ ไอ บอกให้กดมากกว่า กดแล้วก็ยังไงไม่รู้แต่สำหรับผมอะหลังจากที่ดู เอ ไอ แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็พอกันปะวะ นะกดกับ กดกับเกมกับเม็ดทะแยงเนี่ยก็ผมก็รู้สึกพอๆกันทำไม เอ ไอ บอกว่ามันต้องมันโอ้โหมันลงพ่วงมันสักขนาดนี้นะครับผม นะเนี่ยเนี่ย เนี่ยแล้วก็ได้ center ด้วยก็ดีไม่ใช่เหรอสำหรับผมผมก็รู้สึกดีนะตรงนี้ต้องอาจต้องไปศึกษาลึกๆเราแนะนำกันเบื้องต้นคร่าวๆแล้วกันนะครับผมก็ขาวเองก็ปิดได้อย่างรุนแรงที่สุดนะครับผมซึ่งจริงๆถึงตอนนี้ percentage การแพ้ชนะยัง ห้าสิบ ห้าสิบ นะ ผมไม่แน่ใจว่าว่าว่าวิทลิสเขานั่งเพราะผมจำได้ตอนเขา end game เนี่ยตรงจังหวะนี้โอ้โหเขาเดินเร็วมากเลยฟุบฟับฟุบฟับฟุบฟับเหมือนกับแบบเขาคิดไว้แบบเยอะหมดแล้วอะ นะฮะแล้วก็นะครับผมแล้วก็เดินเร็วมากเลยแถวนี้คือเหมือนตั้งใจทิ้งสามเม็ดนี้เต็มที่เลยเบียดเบียดเบียดแล้วก็แล้วก็แล้วก็กดกดกดแล้วก็แล้วก็เดินอย่างเงี้ยนะครับผม นะฮะแล้วก็จังหวะนี้เองเนี่ยนะผม เป็นจังหวะสุดท้ายสองเม็ดสุดท้ายของกระดานนี้ ที่ตัดสินผลแพ้ชนะ นะครับผมในเกมจริงเนี่ยนะครับผมดำไปต่อลงแบบนี้นะสังเกตนะครับผมพอดำต่อลงแบบนี้ปุ๊บเนี่ยกราฟเนี่ยจากตอนแรกนะครับผมดำเนี่ย สี่สิบห้าจุดสี่ ลงมาเหลือปุ้ม สิบแปดจุดหนึ่ง เลยครับ สิบแปดจุดหนึ่ง เลยเนี่ยนะฮะผมก็มานั่งต้องมานั่งวิเคราะห์กันเลยครับผมว่าตกลงแล้วเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยสิบ สิบแปดจุดหนึ่งเนี่ยแล้วแล้วแล้วสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หรือ สิบแปดจุดหนึ่ง เกิดตรงไหนขึ้นตรงไหนที่ เอ ไอ มองว่าเป็นจุดที่ใหญ่ที่สุดในกระดาน ตอนนี้จุดที่ใหญ่ที่สุดในกระดานครับผมสิ่งที่ เอ ไอ มองก็คือไอ้ตรงเนี้ยแน่นอนเบียดไปอะไรตรงนี้มันเป็นเซนเต้ของสีขาวแล้วเราไม่ว่ากันยังไงเบียดไป ดำก็ต้องรับนะ แต่ตอนนี้อีกจุดหนึ่งที่สำคัญในกระดานคือต้องกินรีบกินแบบนี้ครับ รีบกินแบบนี้ ถ้านับแต้มเนี่ยมีค่าอย่างน้อยเกือบสิบกว่าแต้มเพราะว่าสี่เม็ดนี้มีสี่เม็ดนี้มีอ่าเขาเรียกอะไรสี่เม็ดเนี้ย เท่ากับแปดแต้มเก้าสิบประมาณแค่เก้าแต้มอ่ะบวกกับกลุ่มนี้อ่ะเม็ดนี้เม็ดนี้ต้องโดนกินกลับอีกนะคือกินเม็ดนี้เม็ดเดียวไปกลับน่าจะประมาณสักสิบ นิดๆแต้มอ่ะสิบเอ็ด สิบสองแต้มนะครับผมแต่ถ้าว่าสิบเอ็ด สิบสองแต้มเนี่ยตอนนี้สิ่งที่ กังวลกันเนี่ยผมที่ทั้ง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 สองคือที่เราหลังจากที่จบเกมเราก็คุยกันนะครับ สิ่งที่กังวลกันทั้งสองทั้งสองฝ่ายคือว่าไอ้ตรงนี้มันมีปัญหาอยู่ นะผมแต่ เอ ไอ มันคำนวณไปแล้วไม่มีปัญหาเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะดูเนี่ยหลังจากที่ตรงนี้ก็แลกกันไปหน่อยนึงนะอย่างที่ เอ ไอ มองปั๊บปั๊บใช่ปะเสร็จปุ๊บเนี่ยจังหวะนี้ควรจะต้องจับกินตรงนี้ แต่ขาวไม่ได้จับกินเราไม่ว่ากันหรอกนะผมฝีมือระดับห้าหกตั้งผมเองผมก็ไม่ได้อ่านหมากลึกขนาด เอ ไอ นะครับผม เม็ดนี้เม็ดเดียวสำหรับตาขาวครับผมเม็ดนี้นะครับผมจากตอนแรกนะครับสังเกตขาวนี่ เจ็ดสิบหกจุดสี่ เดินทีเดียวปุ้ม มิดแท่งเลยครับเม็ดเดียวเลย เม็ดนี้เม็ดเดียวเลยครับผมนะเม็ดนี้เม็ดเดียวเลยจากตอนแรกเนี่ยควรจะไปนั่งจับกินเนี่ยขาวยังชนะอยู่เลยนะครับผมแค่เม็ดเดียวตุ้มแล้วดำก็จะกลับไปจับกินทันทีนะครับผม เกมนี้ก็จบลงโดยที่แบบไม่คือไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว สิ่งที่น่าสนใจของกระดานนี้ก็คือว่าไอ้สิ่งที่น่าสนใจของจังหวะนี้คือว่าไอ้ตอนที่ดำลงเม็ดเนี้ยเม็ดเนี้ยครับผมมันมีผลอะไรกับกลุ่มนี้เหรอนั่นก็คือว่าเขาว่ากลัวว่าตรงนี้จะมีแผลตัดอ่าเรามานั่งดูกันดีๆนะนี่ผมพยายามกด เอ ไอ ให้ เอ ไอ มันช่วยบอกผมนะ สมมติว่าตอนนี้นะผมขาวเองเอาไปจับกินเลยไอ้ตรงนี้เราไม่ต้องแลกของเกมจริงแล้วกันจับกินเลยนะเดินอย่างที่ เอ ไอ มันบอกดำสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องอัตลิ นะครับผมแล้วขาวก็จับกินนะฮะและและดำก็จะต่อลง ดำต่อลงเป็นเซนเต้เนาะเพราะถ้าเกิดถ้าเกิดว่า เป็นเซนเต้ไหมเนี่ย อ๋อเป็นเซนเต้แบบประมาณว่าถ้าเกิดไม่ไม่ไม่สมมติไปเดินอะไรจากด้านนี้ก็จะโดนหนีบใช่ไหมแล้วก็เอาสามสี่เมตรนี้กลับมาได้ก็ยังดีป่ะ โอ้แต่ตรงนี้ก็ยังดีป่ะไม่รู้ดิถึงถึงตอนนี้คือวิธีการเดินรุนแรงที่สุดอย่าง เอ ไอ คือก็คือไม่ให้อ่ะไม่ให้อ่ะแต่ผมว่าอย่างน้อยถ้าแบบให้คุณเบียดกลับมาหนีบปุ๊บแล้วก็ตัดกินก็ก็ยังก็ยังพอไหวว่าถูๆไถๆไปได้ป่ะแต่เอาเป็นว่าอย่างนี้เราดูอย่างเกมเกม เอ ไอ เลยแล้วกันนะครับคือสำหรับผมมองว่าถ้าถ้ากลัวมากก็เชื่อมันตอนนี้แหละนะฮะแต่ เอ ไอ ตอนนี้โหดมาก ต้องกินต้องกินทั้งหมดแน่นอนก็ต้องตัดดิถูกป่ะตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ ตัดปุ๊บต้องขึ้นปุ๊บนี่เลยครับเม็ดเจ๋งของ เอ ไอ ครับผมที่เขามองครับกระโดดแทรกชวบเข้าไปดี ปัญหาทั้งหมด คือถ้าเป็นภาษาคิไดจิเขาเรียกว่าสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง ไขกระจ่างแล้วนะครับผมก็อะไรนะคดีทุกอย่างไขกระจ่างแล้วก็คือก็มันก็ทำอะไรไม่ได้ตัดตรงนี้ไม่ไม่มีปัญหานะผมก็แค่ตรงนี้เชื่อมเชื่อมเสร็จแล้วก็ตัดไปก็ไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งหลายเนี่ยนะผม ที่เดินเม็ดนี้ของสีขาวเองเนี่ยนะฮะ เนี่ยเดินเม็ดนี้ของสีขาวเนี่ยครับผม เป็นจุดที่ เอ ไอ มองว่าขาวเองไม่ได้มีปัญหาครับแต่ขาวก็ไปเดินทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ปล่อยให้ดำได้จับกินตุ้มเกมนี้ก็จบลงนะฮะเนี่ยก็จะก็ก็ไม่ต้องก็หลังจากนั้นก็แต้มก็ดำก็ไม่พอแล้วนะครับ ถึงตอนนี้ เรียกว่ายังไงดี จริงๆกระดานนี้ถ้าเกิดกอล์ฟนะครับผมมีเวลาอ่านหมากเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะเข้าสู่เบียวโยมิแล้วล่ะถึงถึงกลายเป็นถึงกลายเป็นแบบมาเดินเป็นเนี้ยเข้าสู่เบียวโยมิแล้วล่ะไม่งั้นถ้าอ่านหมากลึกๆจริงๆผมว่าอย่างกอล์ฟก็น่าจะอ่านหมากได้ว่ากระโดดแล้วก็โดดตัดได้อะไรเงี้ยนะครับผม นะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งคือเรื่องของเวลาที่น่าเสียดายที่ ที่เรียกว่าไม่มีในตอนหลังนะครับผม ในคราวต่อๆไปผมว่าจะจัดการแข่งขันโดยที่แบบให้เวลาฝ่ายละสามชั่วโมงเลยก็เป็นไปได้นะอันนั้นเดี๋ยวว่ากันไปนะครับ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจของจุดนี้ก็คือว่า วิทลิสนะครับผมได้กลับไปดู เขาเรียกว่าย้อนหลังนะครับผมแถวนี้วิทลิสเดิน endgame เร็วมากเลยโดยเฉพาะเม็ดต่อลงเม็ดนี้ เม็ดต่อลงเม็ดนี้ถ้าเกิดกลับไปดูเนี่ยครับผมปั๊บปั๊บเนี่ยก็ลงแล้วไม่แน่ใจเข้าสู่เบียวโยมิด้วยหรือเปล่าหรือว่าอยากจะใช้เบียวโยมิกดดันกอล์ฟนะครับผม ต่อลงเม็ดนี้คือผมให้ความรู้สึกเหมือนวิลลิสเขานั่งอ่านแต้มนะว่าแต้มเขาชนะขาด นั่นโดยรวมถึงว่าเขาจะต้องได้เม็ดนี้กินเซนเต้คือเขาเหมือนกับเม็ดนี้ต้องเป็นเซนเต้แล้วเม็ดนี้จับกินนะ นะครับผม ถ้าเป็นอย่างที่วิลลิสอ่านหมากจริงแล้วก็สามารถแบบไม่มีความผิดพลาดบริเวณนี้ถ้าเกิดว่าเกิดข่าวแบบประมาณเอ้ยฉันรับถูกจริงแล้ววิลลิสแพ้ไปเนี่ยนะก็อาจจะเป็นเรียกว่าเรียกว่าอะไรอย่าเรียกว่าเป็นตาบาปเรียกว่าเป็นจุดที่แบบวิลลิสอาจจะ อ่านมาผิดแล้วก็โอ๊ยแพ้ไป เอานึกว่าตัดได้ตัดไม่ได้อะไรเงี้ยนะแต่แบบด้วยความมั่นใจของเขาอ่ะผมผมอยากชื่นชมตรงนี้มากกว่าว่าเอ้ยเก่งนะทุกคนก็บอกเฮ้ยโอ้โหแถวเนี้ยนะเก่งแล้วตรงนี้กินไม่พอมันกินด้วยเซนเต้ด้วยไง จริงต่อให้เม็ดนี้ไม่ต่อลงจับกินเลยก็ยังได้นะผมดูนะแถวเนี้ย เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ บอกให้เชื่อมก่อนนะเชื่อมกันปุ๊บนะก็เชื่อมกันเนี่ยสุดท้ายก็ต้องจับกินเลย นะ นี่จังหวะเนี่ยนะจับกินน่ะน่าเป็นเม็ดที่ใหญ่สุดแล้วจับกินน่ะที่เป็นใหญ่สุดเพราะอะไรครับเพราะมันเซนเต้ด้วยไง เซนเต้ที่ว่าแบบถ้าเกิดคุณเนี่ยปุ๊บปุ๊บใช่ป่ะถ้าเนี่ยก็ต้องต้องเล่นต่อนี่ถ้าเกิดกินไปแล้วอ่ะแล้วตอนหลังให้มันเล่นตรงนี้ก็ได้ไง ใช่ไหมก็ค่อยเล่นเล่นกลับมาก็ได้อ่ะใช่ป่ะแต่จังหวะนี้ไม่แต่ว่าอย่างว่าถ้าเกิดจับกินแล้วเนี่ยนะครับผมขาวก็จะเบียดเลยก็ได้นะก็อาจจะเป็นอีก variation หนึ่งอะนะแต่ว่าประเด็นคือการจับกินตรงนี้ก็เหมือนกับเซนเต้เหมือนกันอะ สมมติถ้าเกิดไม่เอาแล้วจับกินอีกทีซ้ำเป็นไงเนี่ย แล้วซ้ำอุ้ยไม่ได้งั้นใหญ่โอ้งั้นแสดงว่าจริงๆ variation สลับแล้วล่ะแบบนี้ นะผมงั้นจังหวะนี้จริงๆแล้วดำเนี่ยไม่น่าจะต้องต่อลงนี้ก่อน นะผมตามบางคนไปจับกินตรงนี้อย่างที่ เอ ไอ ว่าก่อนนะฮะ นะควรจะไปตรงนี้ว่าไปเนี่ยดำควรจับกินตรงนี้เพราะสุดท้ายยังไงซะเดี๋ยวก็ต้องได้ต่อลงอยู่ดีนะครับผมก็เรียกว่าสับ sequence นิดนึงแล้วกันนะฮะแล้วก็ เปิดโอกาสให้กอล์ฟคว้าโอกาสไว้เพียงเล็กน้อยแต่ก็คว้าโอกาสไว้ไม่ได้นะครับผมอาจจะเวลาไม่ทันแหละไม่ได้อยู่ที่ความสามารถนะครับผมมั่นใจว่าคนพวกนี้นะผมเวลามีเนี่ยความสามารถยังไงก็ถึงแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องมานั่งเขาเรียกว่าสงสัยความสามารถกันนะครับผมเรื่องเวลาอย่างเดียว นะซึ่ง เมื่อวิทลิสเนี่ยนะผมเอาชนะกอล์ฟไปได้ในกระดานนี้ ทีเนี้ยก็เลยสู่จุดไคลแม็กซ์สูงสุดของการแข่งขันครั้งนี้คือหัวหน้าทีมสองฝั่งชนกัน สำหรับคนจัดนะครับผมรู้สึกโอ้โหมันช่าง มัน ถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยในการวางแผนให้หัวหน้าทีมสองฝั่งได้เจอกันได้เย้นี่จะเป็นอะไรเราคงต้องแบบมา <laughs> ชโยกันไปแล้วนะครับผมก็ ซึ่งการเจอกันเนี่ยนะครับก็เรียกว่า สองคนเนี้ยแม็กกับการเองเนี่ย สนิทกันมาก นะฮะสนิทกันมากคุณพ่อของน้องการก็เล่าให้ฟังว่าแบบตอนไปเรียนอยู่ที่เมืองจีนกันนะแม็กก็จะอุ้มการวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่สนิทกันนะแล้วก็การก็ชอบมานั่งนั่งตักแม็กวิทลิสคือเหมือนเป็นพี่ชายอ่ะพี่ชายที่อบอุ่นอะไรเงี้ยนะผมแม็กเองเนี่ยก็ต้องมาเจอกันเป็นศึกที่เรียกว่าศึกหมาแมวครั้งสุดท้ายนะ ซึ่ง การแข่งขันจะเป็นยังไงนะผมการกับแม็กนะผมติดตามในกระดานสุดท้าย ของ การแข่งขัน Smartheart and Meo Champion Cup ครั้งที่หนึ่งในตอนต่อไปครับ ตอนนี้สวัสดีครับ